ระวัง Top สาม สารแปลกปลอมที่เจอในอาหารเสริม อันดับ หนึ่ง ไซบูทรามีน ยาลดน้ำหนักที่ถูกห้ามใช้ในประเทศไทยมานานและ เพราะอาจจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะและเกิดความดันโลหิตสูงได้ สอง สเตียรอยด์มักแอบใส่ในอาหารเสริมบำรุงผิวหรือบำรุงข้อเพราะอยากให้เห็นผลเร็ว แต่กินไปสุ่มสี่สุ่มห้านะ บางทีเสี่ยงต่อการเกิดหน้าบวม กระดูกพรุน หรือว่าบางคนกดภูมิคุ้มกันได้ สาม ซิลเดนาฟิล หรือที่รู้จักกันดีในนามของไวอากรามักแอบใส่ในอาหารเสริมสำหรับคุณผู้ชาย จริงๆ แล้วตัวนี้เป็นยา ซึ่งต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ และควรระมัดระวังในคนที่เป็นโรคหัวใจและความดันต่ำ สุดท้ายแถมเรื่องแป้ง จริงๆ แล้วแป้งไม่ได้อันตรายนะคะ แต่บางเจ้าเนี่ยใส่แต่แป้งไม่ใส่สารสำคัญตามที่เคลมไว้ กินไปก็ไม่เห็นผลค่ะ เรื่องแบบนี้บางทีเจ้าของแบรนด์ก็รู้ หรือบางทีเขาก็ไม่รู้ เพราะว่ามาจากโรงงานอีกทีตรวจสอบไม่ได้ค่ะดังนั้นวิธีการเลือกซื้อดูง่ายๆนะคะ มีเลขอย.ชัดเจนตรวจสอบกับเว็บไซต์ของอย.ได้ มีฉลากภาษาไทยครบถ้วน แบรนด์และโรงงานที่ผลิตต้องไว้ใจได้ ไม่ใช้คำโฆษณาเกินจริง เช่น เห็นผลภายใน หนึ่ง วัน ผอมภายใน สาม วัน อันนี้ไม่เอาค่ะ จำไว้เลยนะคะว่าอาหารเสริมที่ดีต้องมีความปลอดภัย และเห็นผลในระยะเวลาที่เหมาะสม เพื่อให้เราได้สุขภาพที่ดีแบบไม่เสี่ยงชีวิตค่ะ